เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
เข้ามาที่แถบการค้นหานะครับ ช่องการค้นหานะครับ ให้ค้นหาคำว่าตรวจสอบค่าปรับจราจรนะครับ หรือว่าใบสั่งออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ยังไม่มีบัญชีนะครับ ให้เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับ อ่าเลื่อนขึ้นไปนะครับ นี่นะครับท่านด้านล่างตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนใช้งานนะครับ ในการลงทะเบียนนั้นนะครับ ก็จะใช้เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุล แล้วก็ Laser ไอ ดี นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่หลังบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนต้องเป็นบัตรประชาชนใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปทางด้านล่างขวาได้เลยนะครับ การลงทะเบียนตรงนี้นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองแบบนะครับ จะเป็นแบบข้อมูลที่ลงทะเบียนด้วยนะครับ รถที่เราครอบครองนะครับ ก็คือรถที่เป็นชื่อเรานะครับ หรือว่าใบอนุญาตขับขี่ก็ได้นะครับ ก็ไปดูใบขับขี่ที่เรามีนะครับ หรือว่าใครที่มีข้อมูลรถนะครับ ก็ไปเลือกข้อมูลรถได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นข้อมูลรถนะครับ เลือกหมวดตัวอักษรนะครับ ตัวเลขแล้วก็จังหวัดเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปเพื่อให้ระบบเช็คดูนะครับ หากข้อมูลถูกต้องนะครับ เลขรถที่เรามีนะครับ ก็จะมาขึ้นหน้านี้เลยครับ โดยให้ทำการยืนยันอีเมลนะครับ เขาจะให้เรากรอกอีเมลในช่องนี้นะครับ แนะนำเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะเราต้องเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับ กรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ส่งรหัสลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะส่งรหัสการลงทะเบียนไปยังอีเมลของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ เราเข้าไปตรวจสอบอีเมลนะครับ เมื่อสักครู่ผมใช้เมลของ Gmail นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ กรอกข้อมูลตรงนี้ลงไปนะครับ สี่ห้าแปดหกเจ็ดแปด เมื่อเราได้รหัสยืนยันทางอีเมลแล้วนะครับ จากนั้นเรามากำหนดรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานนะครับ โดยใส่ทั้งสองช่องนี้นะครับ ใส่ให้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเลขผสมด้วยนะครับ เสร็จแล้วลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขและคำแนะนำนะครับ สี่ห้า ข้อนะครับ กดยอมรับนะครับ แล้วก็ยืนยันเลยนะครับ สำเร็จนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าใช้งานนะครับ โดยใส่รหัสบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่าลืมกดตัวนี้ด้วยนะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นเลือกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ จากนั้นเรามาดูแถบนี้ครับ ใบสั่งทั้งหมดนะครับ ใบสั่งนะครับสามารถดูได้สองปีนะครับ ปีนี้กับย้อนหลังอีกหนึ่งปีนะครับ จากนั้นมากดค้นหาเลยนะครับ เลือกชำระได้ไม่เกินครั้งละสิบใบสั่งนะครับ โอ้นี่ผมก็ติดมาหนึ่งใบนะครับ สามารถนะครับ แตะที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ สามารถกดตัวนี้นะครับ ตรวจสอบภาพหลักฐานได้นะครับ หากเราจะเลือกชำระนะครับ เรามากดที่ลูกศรข้างหลังนี้นะครับ จากนั้นก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ ชำระเงินได้หลายช่องทางนะครับ จะเป็นบัตรเครดิตนะครับ บัตรวีซ่า บัตรมาสเตอร์การ์ดได้เลยนะครับ เราสามารถนะครับมากดที่คำว่าโต้แย้งใบสั่งได้นะครับ ในกรณีที่เรานะครับ คิดว่าเราไม่ได้กระทำความผิดนะครับ หากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่านะครับ เราทำผิดชัวร์ๆนะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ครูดินนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับ หรือจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ